จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
วันนี้หนึ่งบ้างพรุ่งนี้อีกหนึ่งบ้างบ้างโควิดเบิกฟ้า
ไอ้ดอนกระป๋อมดับ
พี่พ่อลูก การเดินทางดีมาก
ขึ้นได้สูง
อ่า พ่อมันข้างเลยไปซื้อมือนี่ไอ้ไป
ลาบ้า
หัวไฟเปิด กับลงไฟที่เผาแล้วก็นี่ดันเด้อโอ้ย อ่าเบียนออกจากสัตว์เลย ล่างดี คอยยกคอยยกตัวเบาๆหางดี
หางดี
เบาดีลงดี
ไอ้ดอมอย่ามาลองดีกับพ่อนะดอม พ่อเอาจริงนะวันนี้
วันนี้พ่อเอาจริงนะดอม จะมาเปิดค่ายแข่งพ่อหรือดอม อยากชนหางกับพ่อเหรอ
คอยเคลื่อนคอยโยกเบาๆ
ขึ้นได้สูง
ทองพักดีเข้ามาครับพี่ทองพักดีเข้ามาครับ
อ่าเด็กอยู่แต่ต้องพักดีเข้าไป
ร้อยผ่านไป
ยังเลย
สูงครับแน่นอน
ดีลงดี
กับนี่ บังไฟโควิดบังไฟสามอันตรายบางนี่งามกว่าทุกบังที่ผ่านมา จากสำหรับใครนี่เด้
เอารอบ
เออสำหรับใครนี่มันก็
เอารอบสิบปีแล้วนะ
ถูกต้อง นี่เป็นเรื่องจริงหน่อยเพื่อน
ยังมีความติดอยู่นะครับยังมีความติดอยู่
ขึ้นงามแล้วก็บ้านหางดีพอนี่นี่บางนี่ตามที่พ่อเบิ่งนี่ โอ้
มันเป็นน้ำผู้ถือหาง
ใช่
เป็นผู้ถือหางเขาฐาน
แล้วก็ตอนถือต่อออกไปนี่ก็ตูดน้ำตูดไปถึงบ่องพอดี
เบา
และ เบา
กับมือนี่เพิ่นเจ็บไปทั่วที่เดี๋ยวมือนี่ก็เบิ่งอยู่นี่
อืม
เออ
ยับต่อลงถึงมองพอดียังวะ
เออ เบาดี
อ่ะ บอกทานกับทองพักดีและแกแหนหนึ่งท่านเตรียม
ครับผม
ก้าวเจริญและดงบังเตรียม
ควันเกิดขึ้นมาอีกเลย ปล่อยโยกปล่อยเบียดเข้าถึงควัน
อยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ
แหลมแหลมคืออย่างกระหมง
คือตัววี
<laughs> ตรงนี้อย่างจะมีขน <laughs>
สีเมจิกมันเปื้อน
อ๋อ
มันถึงน้ำมันละลาย
สองร้อยกับห้าสิบผ่านไป
ครับผม
สดใสซาซา
มาเด้อขวัญเอ้ยเห็นท้องมันมีจูดใส่ตะเว้นวะ เคยจูดใส่แต่ คึมคึม
เกิดโตในกลุ่มควันตลอด
ว่าท่านได้มัดหางแล้วยังเพิ่งเบาเดี๋ยวมันตกจากมา
เบาดีลงดี
อยู่
อ่าไอ้สุมันนี่ลูกพ่อสุดยอดเลยลูกแน่นอนและสุมันนี่นะครับ
ข้างควันนะครับ
เก้าสิบพันแล้วสองร้อยเด้อ ได้มาเนาะมันมาลงไง
กับทางไอเวียดนะครับไอเวียดละเอียด บั้งไฟของทีมงาน นะบั้งไฟของทีมงาน เก้าจากเรื่อง หรือว่าบวกน้องธิดาพร เมื่อนี้มีเงินอยู่แสนกับต้นต้น แสนต้นต้นอยากร่วมมวลกับพี่กับน้อง กับประมาณนี้เพิ่นแจ้งสามสิบหกสิบ
เออ
ครับ มือนี้มามาคุยเลย
กับด้านขวาของกลุ่มควันนั่นกลุ่มควันงองอ
ดูที่สี่ร้อยซาวครับ
คอยโยกคอยหมุนลดดับลงมาเรื่อยๆ สามร้อยห้าสิบพันไป
ดูที่สี่ร้อยสิบครับ
ครับ สี่เตือน
เอาลองคุยกับทีมงานเก่าเก่าเจริญทุกท่านนะครับแสนน้อยๆเนาะบังแสนน้อยๆนะครับคุย
จุดขาว
ครับผม แมน สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านไปแล้วนะครับ
มีเวลานะครับ
พันหนึ่งกินน้ำพันหนึ่ง
ตามลงมา
สาม
ครึ่ง
สามพันเองโอ้ย
สี่ร้อยสาว
สี่ร้อยยี่สิบบางนี้